ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลต.และตลาดหลักทรัพย์ครับเขาเปลี่ยนเกณฑ์การ short ทำให้มัน short ยากขึ้นครับ short sell คืออะไรรู้ไหมครับ short sell ก็คือการขายหุ้นเพราะหวังว่าหุ้นมันจะราคาตกลงไปครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หุ้นตัวนี้ราคา สามสิบหก ตังค์ ผมไม่มีหุ้นอยู่ แต่ผมอะเดาว่าหุ้นมันจะตกลงไปเหลือ สามสิบ ตังค์ ผมทำการขายหุ้นไปก่อนเลย แล้วค่อยมารับ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมขายหุ้นไปเนี่ย ผมจะได้รับเงินทั้งสิ้น ศูนย์จุดสามหก ตังค์ พอผมมาซื้อหุ้นคืนเนี่ย ผมใช้เงินแค่ สามสิบ ตังค์ แปลว่าจะเกิดกำไรทั้งสิ้น หก ตังค์ครับ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์นะครับเขาทำการเปิดเผยข้อมูลของการขาย short ไว้ด้วยว่ามีการขาย short ไปเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปริมาณการซื้อขายทั้งหมดครับ ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ครับ ซึ่งถ้าดูปริมาณการซื้อขายเป็น short นะครับในช่วง หก เดือนหลังเนี่ยพบว่ามีปริมาณการซื้อขายคิดเป็นโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการซื้อขายทั้งหมดครับ ซึ่งถือว่ามีปริมาณการ short เนี่ยมากกว่าช่วงของปีๆที่ผ่านมา short นะครับ การ short sell นะครับมันมีปัญหาคือมันทำให้หุ้นตกครับ เพราะว่ามันหุ้นตกแล้วดี คนก็เลย short ซึ่งคนที่ short sell เนี่ยสามารถ short ใน เอ็น วี ดี อาร์ ได้ด้วยนะครับ คือตลาดหลักทรัพย์นะครับก็ทำการออกเกณฑ์มาแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ มีดังนี้ครับ คือข้อหนึ่งนะครับทำการปรับเกณฑ์ครับทำให้หุ้นที่ต้อง short ที่ไม่ใช่หุ้นที่อยู่ในเซ็ตร้อยเนี่ยจะต้องมี Market Cap นะครับเฉลี่ย สาม เดือนมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทครับผมจากเดิมเนี่ยที่มี Market Cap อยู่แค่ ห้าพัน ล้านบาทก็ short ได้แล้วครับก็ต้องมีปริมาณการซื้อขายหมุนเวียนเฉลี่ยนะครับเฉลี่ย สิบสอง เดือนเนี่ยมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ครับผมถึงจะสามารถ short ได้ นอกจากนั้นนะครับยังทำการประกาศสิ่งที่เรียกว่า Up Tick Rule มาด้วย Up Tick Rule เนี่ยมันจะทำให้หุ้น short ยากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นหุ้นตัวนี้เนี่ยเทรดกันที่ ศูนย์จุดสามหก กับ ศูนย์จุดสามเจ็ด บาทเนี่ยราคา matching สุดท้ายคือ ศูนย์จุดสามเจ็ด บาทต่อหุ้น ซึ่งถ้าเราจะทำ short เนี่ยผมไม่สามารถ short ที่ราคา ศูนย์จุดสามเจ็ด ได้ หรือผมไม่สามารถ short ที่ราคา ศูนย์จุดสามหก ได้ ผมก็ต้อง short ที่ หนึ่ง tick สูงกว่าราคาที่ match กันครั้งสุดท้ายก็คือต้อง short ที่ ศูนย์จุดสามแปด บาทต่อหุ้น ผลก็คือว่าการ short sell จะทำได้ยากขึ้นจนไม่ได้ทำ short sell ไม่ได้จนกว่าราคาหุ้นเนี่ยจะขยับขึ้นไปหนึ่งช่องถึงจะ short sell ได้ครับผม ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเนี่ยนะครับจะมีหุ้นที่ short ได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ตัว ซึ่งจากเดิมเนี่ยทำการ short ได้ทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ สามร้อยยี่สิบ ตัวด้วยกันครับ ก็แปลว่ามีหุ้นที่ short ได้น้อยกว่าเดิม ซึ่งคาดการณ์ว่าครับจากมาตรการนี้มันจะทำให้มีนักลงทุนที่ทำการ short ค้างไว้เนี่ยจะทำการมาปิดสถานะ short คืน เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับกฎนี้นะครับ ก็เลยทำให้หุ้นจะเกิดการขึ้นในระยะสั้น สามารถดูหุ้นที่ short เอาไว้แล้วยังไม่ได้ซื้อคืนนะครับ ดูได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เหมือนกันครับผม รวยกว่าย่อมดีกว่าครับ